จับมือ
เอามือมา มือพ้องพี่เล็กนะ เอาเดี๋ยวจอดหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
โอ้ย มันคือไม่ไงละม่อมจ้ะเนาะ
จับมือกันจับมือ
จับมือนั่นเลย
จับมือกันนี่จับมือ
จับมือ จับมือ
โอ้ยจับมือ
คนนี้อุ้มแล้วค่ะ
จับมือจับมือ
จับมือแม่จ๋าเร็ว พ่อก็ได้เหงื่อออกแล้ววันนี้รถพุ่งไปเลย
สวยจังเลยต้นไม้
เดินเดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้ อ้าวไปเลยขึ้นข้างบน ไป
อู้คุบหนูคุบหนู เอา
ไปเลย
เขาเป็นน้ำเกลือเขา
มันเป็นน้ำเกลือบยางบ่สนะ
ไปนี่
ผู้นี่คือยังเปิมเปิมไปเลยนี่ แก้มแม่มไหม คือเอากางเกงหัวสูงแต่แก้มแม่ม
ไปเลยค่ะ
น้องพลอยเย้
อยากลงอยากลง เอ้ยเป็นอ่ะเป็นอ่อนแม่เพิ่น อ่อนแม่
จับมือเอาอีกดิ
ไปแล้วบัดนี้พาแม่ไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
บนพาลูกยางนี่ลูกพายาง
น้องเพชรรอพี่พลอยด้วย
มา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 พี่พลอย พี่พลอยมาหาป้าป๋าแล้ว มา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  เออเออมามา มา
พี่พลอย
พี่พลอย เอ้ย
ดีใจสุดหลาย
ไปไปเดินไปหาแม่เลยเดินไปหาแม่เลยลูก โอ้ไปเก็บดอกไม้คุณลูกไป
จังเลย
นี่
ไป โอเค พ่อชง
มามา เอาไปไปไป อึบอึบ เอาลงมาได้เอาลูกเอามาเอากันลงแล้วลูกแล้ว มามาพี่มาพี่มาพี่ ไปเก็บดอกไม้เดี๋ยวพ่อพาไปเก็บดอกไม้ไปลูกป่ะ
มามามา
นี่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  ดอกไม้หลายเลย จ้าอา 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 เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้เก็บดอกไม้ อี นั่นนั่น
เย
เหียแตกเลย
้
โอ้โหเอ้ย เก็บเร็ว
นู่นชิงช้าอยู่นู่น โอ้ยจำจ้า โอ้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 ยโอ้ย โอ้ยจับกันยางสวนกันอยู่ มาพี่มาพี่มาเบิ่งดอกไม้พ่อมานี่มา
เห็นชิงซาบ่ลูก
จ๋ามานี่มา
พ่อไม่ได้เอากล้องถ่ายรูปมาเนาะ แคปหน้าจอหน่อย แม่อุ้มลูกมาแคปหน้าจอเลย สวยจัง เหมือนคนสวยพี่เพชร อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกพ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ยิ้มหน่อย จ๊ะอา พ่อพี่เพชร เพชร เพชร ฮะ เสียงหยัง อุ้ย เสียงอะไร เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาคือมันยงหลงทีบเทนอบานนี่ ใส่ส่งหัวสูงสูง <laughs> ฮะ เอามายืนถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้มามามาเอามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เจ้าว่าถึงนิ่งบ่
บ่ได้นิ่งจับปูใส่กระดง เอามามามา ขึ้นไปยังก็วะ
จ้า
อันนี้นี่หันมาลูกหันมาหันมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ยิ้ม
บาย
โอ้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว มามาเอื้อนห้องไปมามา ไปดูชิงช้าไปดูชิงช้ากัน ชิงช้าอยู่นู่นชิงช้าอยู่นู่น
จริงจ้า พอไม่ไหวแล้ว พอไม่ไหวแล้วไปดูสไลเดอร์กัน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บแก้ม เอ้ย มันเห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จ๋า เห็นแล้ว อี เอามานี่เล่น เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ย เอา เอาเอาเอา บ๊ายบาย โอ้ยบึงเอ้ย บึง บึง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  นี่บึงกับพี่หอยป่ะนี่ ไปขี่โอนสาลูไป
ว้าว
เออ รูปนี้สวยมากเลยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยลูกพ่อถ่ายรูปหน่อยครับ ไปขี่โอนลนซาไป
ขึ้นสองคนไหนบ่นี่ แม่ต้องมาจับกล้องให้ไอ้บอยเอา นางชิงฉาก
เพชรเพชรมานี่เพชร
แม่ติดปีนอย่างเดียวเลย
โอลนซาเอา โอลนซา
โอนลนซา
เด็กๆได้เหงื่อเลยโอ้ย พ่อกับแม่นี่ แต่ขนาด
ยิ้มแล้วเนาะ
บ่เคยออกกำลังกายจักเทื่อ เอ้ย
ยิ้มหวานหน่อยลูก น้องเพชรน้องพลอย ยิ้มหวานหน่อย
เออโห
อยากลงละ
เอาขึ้นนี่เบิ้งลูกขึ้นมึง ขึ้นมึงเอา
จับหน่อย
จับหน่อยโอ้มันอยากให้จับ มันต้องเอาขึ้นปุ่นแม่ เอาขึ้นไปปุ่นแล้วก็ ต้องพยุง ประคองเพิ่นหุ สไลเดอร์ลงมาสไลด์ลงมา ใส่ชุดได้เหมือนกันหน่อยโอ้อันเพิ่นตื่นบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ไหมครับพี่น้อง มาดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย เอามาลูกมาเดี๋ยวพ่อ มานี่เร็ว มา เดี๋ยวพ่อเอาลง ปล่อยเลย
No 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 no
no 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 มานี่มานี่เอาโอเค อึ๊บ เอา
ค่อยๆค่อยๆพ่อ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ขา
อึ๊บ
มันเหนียวเนาะ
เอาหัวดวนกุนกุนแล้วนั่นน่ะ
น้ำจะบินจะนั่น
หนูนั่งไหมหนูนั่งชิงช้ากับแม่ไหม
ไปไกลๆเรา
เห็นหอดทาง คุณน่ะ ซ้ำนี่คือผ้าไปบานบอลได้เราดิ
มาตุรูดลงฝั่งนี้เร็ว ตุรูดลงตุรูดลง เอา อึบ
เจ้าของจำเนี่ย แขน
โอ้ย
พ่อจับ
ได้
พ่อแมน
สนใจ
โอ้
พูดอ่ะสนใจแค่อยู่ดี
แม่เรียนแล้วดิบันนี้
เล่นไหมเล่นไหม
เป็นนี่เป็นกับเป็นพี่น้องคนเล็กอย่างแรก
มา เดี๋ยวอีกผ้าเรียนมา แม่พาขึ้น
มาตุดรูดลงตรงนี้ มาหอยเอ้ยจ้า
ดูอะไร เนี่ย
อารมณ์ด้วยกันอารมณ์กันกับแม่อารมณ์ด้วยกัน
เอาลง
พูดเลย
ปรบมือ
เอาปมมือหน่อยปมมือหน่อย
เกือบโอ้ลูกข่อยเกือบอีกแล้ว
เกือบบอยู่ตีน
มันจะมีคนนึงที่แบบเท้าเล็กกว่า สวัสดีครับ คนเท้าใหญ่คนนึงเท้าเล็กกว่า
มา
ไม่
ปีนขึ้น
แม่ก็จ้อยก็แล้วเว้ยแบบนี้
เนี่ยได้ออกกำลังกายเลย ทุกคนไม่แน่ใจว่าลิงก์มันขึ้นหรือเปล่าครับวันนี้มีไลฟ์สดนะฮะวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดมี2วันก็คือได้ดูวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีแอนอรดีเต็มวงแล้วก็ปะทะใหม่พัชรีด้วยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เอา ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย
โอ้ยใส่ใส่รองเท้าดีๆมาให้ดู แต่แม่ใส่ให้หน่อย
ปักหมุดมันขึ้นไหมครับผม ดูให้ผมหน่อยปักหมุดขึ้นหรือเปล่า พี่ๆแอดมินรับลูกบ้านรับ FC เข้ากลุ่มเลยนะครับเย็นนี้เต็มวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีแอนอรดีนะครับที่พัทยา
มาตอนนี้
ปากทางเขาตะโลพี่น้องมาตะเวนด้วยครับแอนขึ้นเร็วนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับแอนขึ้นทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งถึงไม่เกิน สามทุ่มนะฮะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็แต่ว่าวันที่26ก็คือ ยกไปทั้งวงเลย
นั่งอยู่
นะครับแต่ซื้อกลุ่มได้ ซื้อครั้งเดียวได้ดู2วัน
เดิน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 
เด้
เดิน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 
พอดีบ๊ายบาย
บายบายพ่อหน่อยบายบายพ่อหน่อย
บ๊ายบาย
ไอ้คนไหนสวยยกมือขึ้
เย้
เย้ เออถูกต้องแล้วครับถูกต้องเลย
ใครสวยยกมือขึ้น
น เอา
สาวเพชรเดสวยบ่
เอาเพชรสวยไหม
เพชรสวยไหมยกมือขึ้น
ขึ้นขาถ้าขึ้นก็กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับใคร
นั่น
ที่ซื้อเหมาแล้วก็
นั่นนั่น
ไม่ต้องซื้ออีกครับก็รอชม
พี่พลอยโอ้พี่เพชรจิ้งจกร้องยังไง จับปูดำมา
ใครที่อยู่ในกลุ่มแล้ว
จับปูดำพยายาม
ใครที่ซื้อเหมาแล้วก็คืออยู่ในกลุ่มได้เลย ใครที่ยังไม่ซื้อก็140 บาทครับได้ดู2วัน
โอ้ไปเบิ้งหมูปิ้นคนนี้เนี่ย
แล้วก็เป็นไลฟ์สด EP สุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ของปีนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะปิดวงวันที่26มิถุนายนนี้นะครับ อียะ พรุ่งนี้ขึ้นเวทีกับพ่อไหมคะ
ใครจะขึ้นยกมือขึ้น
ขึ้นไหมคะ ใครจะขึ้นเวทียกมือขึ้นหน่อย
เวทียกมือขึ้น
ฮึ
ขึ้น
<laughs>
เงียบปากนี่พี่น้องเลย
โอ้นั่นเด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 
น้อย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 
หนูไปขึ้นไหม หนูขึ้นเวทีไหมคะ
น้อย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  น้อยน้อย
ตื่นมาเจอความน่ารักเลย
ได้ใช่ค่ะ
สองพอดีละอาบน้ำแล้วรับสนิทเลยป่ะนี้ ยังไม่ได้นอนนะครับมาจากพิษณุโลกเมื่อคืนแอนเพิ่งมาถึงตอนเมื่อกี้นี่ฮะ เพิ่งเช็ดหน้าออกว่าท่านอาบน้ำ เล่นกับลูกเลย
ที่เล่นของหนูมาหนูมาอยู่5 วันหนูก็จะเล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
<laughs>
จะพาพ่อกับแม่วิ่งทุกวันเลย
น้อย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 
เออเอาไปคืนเบิ้ง
คือเนาะ
คืนเบิ้งคืนเบิ้งเอา
นี่สุดกับรถ
คืนเบิ้ง คืนมากันนะจ๊ะเอ๋บ่
หลายๆคือสาวกรุงเทพไหม
จะอา จะอา เอาเอา เอา จะ จะ จะเอ๊ะเอ๊ะเอาเอา อู้อู้โอ้
เอาพูดกัน
เอาตื่น นอนลงเลยลูกนอนลงเลย
เอาลง
นอนลงเลย
ไปแล้วนะ
เออ
เอาเอ้ย
รอเข้ากลุ่มจ้าตอนนี้แอดมินกำลังดึงเข้ากลุ่มอยู่นะครับเดือนพฤษภาทำไมไม่เปิดให้เมาอีก ไม่ได้เปิดแล้วครับเพราะว่าพฤษภาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันกลัวฝนครับอาจจะมีฝนแต่ว่าก็จะไลฟ์วันไหน ที่สามารถไลฟ์ได้ก็คือจะไลฟ์ให้ฟรีเลยแต่อาจจะไม่มีโชว์ใหม่นะครับ มันจะปิดวงแล้วครับ แต่ก็จะไลฟ์ให้ดูอยู่นะครับไลฟ์ดูแต่ว่าคือให้ดูฟรีก็สนับสนุนหน่อยนะครับ รอบนี้สุดท้ายของปีแล้วนะครับ140 บาท
ไปสองคนไม่ได้
กดลิงก์ที่ปักหมุด
ไปสองคนไม่ได้แม่เอาไม่ได้
เอาเวินเบิงมือ
แม่มาแม่ทำแม่ทำ
โอ้โห อุ้ยนกยักษ์นกยักษ์
โอ้
นกยักษ์เห็นมั้น่ะนกยักษ์เห็นมั้
พูดแม่โน่นแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเครื่องบินหน่อยค่ะบ๊ายบาย
ไปยังลูก
เครื่องบินบ๊ายบาย
บ้าน อยู่แถวฟิวเจอร์ครับ เพิ่นสี่น้ำเคียงดิน
ไป ปีนขึ้นทางนี้เลย ไป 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 ไป
โอเค
จะ เสียงจะไหม
โอ้โห มึงตกมึงตกมึง
สนับสนุนทุกฤดูกาลครับผมปีหน้าเราเริ่มใหม่นะครับฤดูกาลหน้าเราเริ่มใหม่ แม่อยู่คลอง10อ๋อผมอยู่แถวคลอง2นี่ครับ จ๊ะเอ๋ เกงเอลสูงเถอะลูก
เครื่องบิน
เครื่องบิน เครื่องบินค่ะ อ๋อ
เฮ้ยสิได้ขึ้นน้ำเด็กน้อยละ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ย
ไอ้มึง พ่อ เอ้ย
เอาเอาเอา
เด็กออกมาดักตั้งนี่
เอาเอา
ดูนะกระโดดได้น่ะหนึ่ง
พี่เพชร น้องเพชรบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ
มาขึ้นทางพี่บันไดยุเพีย บันไดอยู่ทางพี่เร็วมา หนูมาทางนี่หนูเร็ว พี่เพชร
เอาที่มันใช้แบบ
ทางนี้ทางนี้
ความสุขของครอบครัวครับผมน้องฉลาดเรียนรู้เร็วมาก ใช่ครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ มาทางนี้ลูก อุ้ยฉลาดหลายเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง เอาจับด้วยจับด้วย
ต้องมียายแตนตลอดเขาอยู่กับ
อันนี้หมุนเลย
อ๋อ ช่วยดูแลครับผม พ่อกับแม่ดูแลไม่ได้ครับเพราะว่าต้องทำงานทุกวันนะครับ พ่อกับแม่ดูแลไม่ได้ต้องทำงานทุกวันจะมีแม่แตน เป็นหลักนะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงจ้างแม่บ้านคนหนึ่ง ที่เขาอยู่บ้านเราอยู่แล้วเป็นลูกจ้างเราอยู่แล้วครับแล้วทีนี้ก็ ย่าส่วนแม่แตนแล้วก็อายุหลายแล้วครับ แม่แตนอายุเยอะแล้วนะครับกสิมาเป็นบางช่วงเพิ่นก็ขึ้นฮอดร้านแล้วเพิ่นก็อยากมา แขนก็บ่ดีพร้อมเพราะว่าแขนหักวันนี้น้องไปงานด้วยไหมบอส ไปครับผมพรุ่งนี้ก็ไปครับ ไป2 วัน แม่ก็ไปวันนี้ก็มีแอนนะครับพรุ่งนี้ก็มีครับแต่พรุ่งนี้ไปเต็มวงทั้งแดนเซอร์แอนด้วย ก็สนับสนุนโดยเข้ากลุ่มนะครับเราก็ไปเจอกันในกลุ่มดูการแสดงในกลุ่ม
ว้าอีกรอบนึงเหนื่อยแล้วป้าป้า
บัตรละ140 บาท
เหนื่อยแล้วป้าป้า
EP สุดท้าย แฟชั่นใหม่กางเกงเอวสูง EP สุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วครับ เราก็จะเริ่มต้นใหม่ปีหน้า นะครับรองเท้าสวยจังเลยป้าบีบอกว่าป้าบีบอกว่ารองเท้าสวยจังเลย <laughs> ขาแข็งแรงมากก้าวลงไม่ล้มเลยครับ ป้าป๊า
คนที่ไลน์อ่ะ ส่วนมาก
เพิ่นอาบน้ำไปนี่แม่
ยังค่ะ
พอดีกับอาบน้ำปะ
ไปอาบน้ำไป
ปะกลับอาบ
ขึ้นมาเลย
น้ำดื่มนมนอนครับ
มาแม่มา
ใครไม่เข้ากลุ่มพลาดมากเพราะว่ามันพิเศษ
มาเลยนะคะบ๊ายบาย
ได้ดู2 วันแล้วได้ดูเต็มวงแอนแล้วก็มีใหม่พัชรีด้วย ฟ้า
ป่ะ
มา มาพออุ้มแล้วเอา
ให้พ่ออุ้มไป พ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้มหน่อยพ่ออุ้มหน่อย
มานี่ กลับ